ระบบนี้ก็ไม่สำเร็จ ไม่นอนนะครับ ดูทีบเท้า ไม่ยอมนอนอีกนะคะ ระบบนี้ ไม่สำเร็จ
เลยล่ะ โอ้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  เมยแล้วบ่ลูกเมยแล้วบ่มาเมยแล้วก็ยาเซ
แทนคุณไม่อยากนอนครับ
โอ้ไม่อยากนอนก็ลุกมาลูกไม่ต้องร้องเลยร้องทำไม
อ่าลุกครับ ไม่อยากนอน <laughs> แทนคุณไม่อยากนอน
ร้องลำบากทำไม
แทนคุณเป็นคนขยันครับ
ไม่อยากนอนก็ลุกมาเลย
แทนคุณไม่อยากนอน
ไปไหนลูก ไปไหนนอ ไปไหนจังสีนอนนอ กรุงเทพก็ไปมาแล้ว
<laughs> กรุงเทพไปหาพ่อตาก็มาแล้ว
ก็มาแล้วก็ยังไม่นอนอยู
ก็ยังไม่น่อนอยู่
รับไปนิดเดียว
งีบไปนิดเดียวเอง มีหลายระบบมากนะคะวันนี้